เดี๋ยวมาดูครับวิธีติดตั้งวัดบูทใน360ครับคันนี้ของน้องจอนมีอยู่แล้วครับ
ไม่ค่อยฟาด
เนี่ยเข็มขึ้นไหม
26 27
27เกือบ30นะครับบูท
รถหนักกับ30
หัวเปล่า360คันนี้แมปมันแล้วนะครับ นี่เรามาจากร้านไปเจาะใส่ หางปลาไหล สายโคตรแพงนะครับแต่ว่า โดนเม็ดละ100เลยจ้า ธรรมดาสักเม็ดละ50นะ เขาเห็นเรารถบรรทุกอย่างไรนึกว่าเราโง่ <laughs> ขาจรก็อย่างนี้ครับเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ก็อยู่วงการซิ่งมาเราก็รู้อยู่ราคาครับ แต่นี่คือด้วยความอยากได้ครับจัดไปครับนี่เราถอดตัวท่อเทอร์โบออกมาครับ เพื่อมาเจาะ ฝัง ท่อวัดบูท โอเคเดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งกันครับ วัดบูทเทอร์โบไง สายโดนมาเม็ดละ100ไอตัวเจาะนี่ก็เอาไม่แพง
เป็นยางไง
มันเป็นสายยางสายทนความร้อน เดี๋ยวน้องจอนหย่อนสายครับ ไปหาร้านบางร้านทำไม่ได้ บางร้านมันว่าเอาหัวใหญ่มา
อันนี้ด้านบนไม่ได้ติดแอร์ข้างบนอ่ะ
ต้องเชื่อม ไม่มีครับยังไม่ได้มี ยังไม่มีแอร์แบบ
ที่ข้างหลังคา
ใช่ครับ
กี่วันแล้วพี่อ่ะ
เดี๋ยวรอชม
โอ้กูมาตั้งแต่วันที่13แต่ก็จบทุเรียนไปรอบนึงแล้ว แล้วไปอะไรวะไปขึ้นหมากทอง เล่นตู้เอาหมากไปลงอีก เอาลงแล้วก็มา ทุเรียน
นี่ครับ
พอจบทุเรียนปุ๊บให้ไปนู่น
ให้น้องจอนหย่อนเพราะว่าเผื่อพี่จะถ่ายครับเดี๋ยวเราก็จะ
การ ไปสังขะ
ไหนอะปลายมันอยู่ไหนน้องจอน
ไม่มีให้กูตีกลับมานี่อีกโอ้ย
ไหนน้
พี่หนึ่งลองสอดได้เดี๋ยวจะดึงลง
องแย่
เปล่าไปเปล่ามา
น้องแย่ขึ้นทางไหน
นี่เดี๋ยวค่อยขึ้นเนี่ยพี่
อ๋อขึ้นเตียงเนี่ย ไปดึงข้างนอกอ่ะ
ใช่เดี๋ยวผมจะสอดลงให้
มา อีกไหม
ดึงเลยพี่
มา
ดึงเลย
มา
ดึงเลย
มา
ดึงเลยฟาด
แล้วกระจกยังเช็ดยังไงไหว
ยกหัวกันครับ เสียงดังน่ากลัวมากเพราะว่ามันหนักเครื่องเสียงครับ ฮะ พอแหละ ไม่ยับหรอก ไอเราตอนแรกนึกว่ามันยับลงมาเองบอกอุ้ยมันหล่นลงมาเองหรือเปล่าวะ นี่ครับพี่แกกดลงมาให้ครับ
ฝนมันมืดไงมืดมาแล้วมันตกแล้วลมบึ้มบึ้มบึ้ม
มันมืดฝนครับผม กับน้องจอนก็นั่งเฮ้ยมันหล่นลงมาเองหรือเปล่าวะ
เอาลงให้ก่อน
พี่ก็ลง
ใส่เลย
ใส่เลยไหม ขึ้นมาใส่ครับขึ้นมาใส่ มา ยัดเข้าไปในนี้ครับ อีก ยัดอีกหน่อยนะไป
หน้าบึ้งตลอดเลย มันยิ้มตอนอุณหภูมิติดลบหรือเปล่าวะ
นั่นแหละ
นะ
มันไม่ยิ้ม
ตอนตู้ไก่มันเวลามันติดลบมันยิ้มเลยเนาะ
ใช่ครับ เรียบร้อย
มันไม่ยิ้มเลย
นี่เอามาใส่ทุเรียนเนาะอุณหภูมิมัน13เนี้ย
อันนี้ตัวกันนี่มัน น็อตมันอยู่ที่ล้อเนี่ยตอนนี้ ที่ถอด
งานเดียวกัน
ต้องเอาสายเคเบิลไท มัดท่อไว้ให้ดีนะ 410ยังสู้น้องจอนไม่ได้เลยครับทุกคนว่ะ
มันไปถึงนครพนมโอ้โหก่อนผมตั้งหลายชั่วโมง
ตัวนั้นกันได้ไหม
มันไปอ่ะ
ไม่
ตัวล่างนั้นเรากันได้ไหม
ขัดแล้วพี่
ด่วนจังทุเรียนสุก
<laughs> ด่วนมันนอน
นับชั่วโมงได้เลยนะพี่เช็คคิดดู
นี่ครับง่ายๆเลยครับถอดไปเจาะ
โทรศัพท์เกิดจอนอยู่นะ
อ่ะ
โทรศัพท์มึงอะ
อ่ะ
เดี๋ยว โดนน้ำ
นี่ถ้าได้เดินงานท่ออินเตอร์สวยๆนะ หมดหลายตังค์เหมือนกันแต่ว่าถ้าจะเก็บ ใช้ท่อพรีเนียม เดี๋ยวเราเชิญครับ
งานช่างนี่น้อยแล้วเหรอ ไม่มี ไม่สุดหรอ
เดี๋ยวต้องใช้สาย cable tie รัด
ได้ปะ มันมีติดพับได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเราต้องดึงขึ้นไปอีกครับ
เนาะ
แล้วก็ไปตัดข้างบนเอา
จะพับไป เออเป็นรัดเป็น มันหนักคือว่าถ่าย
อยู่ข้างเบาะอยู่ข้างเกียร์ อยู่ใต้งานซาวเห็นไหม ล้วงไป อยู่ใต้งานซาวอ่ะ ข้างเกียร์ สีส้มๆเหลืองๆแดงๆเต็มหมด cable tie
มันจะไม่ละลายเหรอแค่เป็นไทย
ไม่ละลายครับ
ร้อนอ่ะ
อยู่
เดี๋ยวก็รู้ว่าละลายไม่ละลาย มันยังรับสายไฟได้เนาะ
เดี๋ยว
ใกล้เสร็จแล้วทุกคน แต่จอดกับที่ไม่ขึ้น จอดกับที่บูทไม่ค่อยขึ้นต้องวิ่ง
วิ่งไง
ครับ เบิ้ลตัวเปล่ามันไม่ค่อยขึ้น
ต้องรับโหลด
ใช่ครับมันต้องมีแรง เสร็จ
เอาล็อกได้เลย ไม่แน่นเนาะ
ไม่แน่น ล็อกไปเฉยๆรับมีด เค เรียบร้อยครับทุกคนการติดตั้ง วัดบูสเตอร์โบในรถบรรทุกครับ โอเค แดดแรงมากครับ อุปกรณ์เครื่องมือพร้อม ต้องดึงขึ้นไปอีกไหมนิสัยไม่ต้องแล้วเหรอ ฮะ ดึงขึ้นไปข้างบนอีกไหมแล้วก็ตัด
แล้วเดี๋ยวค่อยไล่ถึง
หลอดไฟพี่ตั้งไหนแล้วเมื่อกี้ นี่อยู่นี่ เดี๋ยวไปดูข้างบนครับ ดึงขึ้นอีกนะ ได้ไหม ตึงได้ยัง ถึงยัง
ถึงแล้วพี่
ได้นะ นี่เราก็มาประกอบ ด้านหลังวัดบูธครับ ตัด มีดอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ นี่ก็อยู่ขั้นตอนต่อสายไฟครับผม นี่ นะครับทีนี้พอเราเดินสายวัดบูธขึ้นมาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาต่อ ตรงท้ายวัดบูธมันก็จะมีอะแดปเตอร์แล้วก็มีปลั๊ก เสียบไฟนะครับทุกคน แล้วเราก็ใส่เข้าไปจัดวัดระดับตามที่เราต้องการครับ มันจะมีตัวล็อกขา เราก็ดูตำแหน่ง ให้ดีครับ อ๋อมันจะมีเนี่ยเว้าสายไฟอยู่ หันล็อกขาใส่มาอย่างตรงน็อตปุ๊บ ปุ๊บ นี่แหละ ปุ๊บ ได้ระดับที่ต้องการทีนี้มันจะมีน็อต ขันล็อกครับ ถ่ายยังไงดีอ่ะ จะมีน็อตขันล็อก ขันล็อกตั้งปรับเกลียวครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บ นี่ยังไม่เดินสายไฟนะครับ ไม่กระดิกครับมันต้องวิ่ง
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
มันต้องร้อง
มันต้องวิ่ง มันต้องวิ่งครับทุกคน
นะ
อยู่กับที่มันไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นหรอกเพื่อนเหรอพี่
ใช่เบิ้ลไม่ขึ้น
บอกเพื่อน
ไม่พี่จะลองดูว่ามันอืดหรือเปล่า
ไม่ขึ้นหรอกตอนเพื่อนอ่ะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวต้องลองดูตอนวิ่งครับ ทีนี้ก็มาอยู่ที่ขั้นตอน ต่อสายไฟครับทุกคนสายไฟนี้พี่จะเดินมาจากหลังกล่องดิฟฟี่เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟ12ครับผมพอเราเปิดสวิตช์ดิฟฟี่มันก็จะติด พอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บ นี่ดิฟฟี่มันก็จะติดเราจะใช้ไฟจากหลังดิฟฟี่เลยครับ เดี๋ยวเราชมครับผม นี่ครับทุกคน เรียบร้อยครับผมเสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวตอนวิ่งจะมาถ่ายให้ชมกันนะครับ วัดบูธครับผมวัดบูธของมันต้องมี วัดบูธดิฟฟี่วัดโวนครับผม ตอนนี้กลายเป็นเรามีวัดโวน3ตัวแล้วครับตัวนี้ก็วัดโวนครับ โอเคครับผมของมันต้องมีสายซิ่ง <laughs> เรียกว่าของมันต้องมีครับ รู้เรื่องเลยครับ เดินสายไฟเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวเราชมตอนกลางคืนนะครับผม ขึ้นไปถึง10 ปอนด์ครับทุกคน <laughs> ลองบูทครับไหนๆก็ติดแล้วรู้เรื่องครับผม วัดพุทธเมื่อวานครับ หัวเปล่าขึ้นไม่ถึง20ครับทุกคน โอเคเดี๋ยวไปหาวัดกันด้วยครับคุณผู้ชม เขาทะลุ